สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงนะ นี่ก็มา ออกไม้ ต่อนกอีลุ้มคือเก่าพี่น้อง นกอีลุ้มหรือนก ไก่นาเนาะ หลายพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกัน ตอนนี้เรายังหา ทำเลเราสินั่งอยู่เนาะ วานนี้ก็ได้สามตัวเนาะ วานนี้เห็นหลายตัวอยู่วัน มามามาวิตามกันพี่น้องเลย และพอนอนปะหุ่นนก อ่ะตอนนี้ก็ เราก็ยังหาทำเลปะอยู่เนาะ หาทำเลบนเขานั่งอยู่นี่เขาปะละ ลำโพงกับ ตัวเนาะ นกเขา คืออยู่บ่ หุ่นนก ประมาณสามสิบเมตรระยะ ระยะยิงเนาะ ตอนนกตุ่งเบื้องเลยนก เปิดเสียงนกกวักเนาะ โอ้ละปอนนั่งเลย นะครับกดตื่มเห็ดสุ่มก่อน นั่นแหละหุ่นนกเขาบะก็ได้ สุ่มเอา อ่ะสิเปิดลองเบิ่งพี่น้อง ยิงนกกวักเนาะกินนี่ ยิงนกกวักเนาะกินนี่เนาะ กดโทรศัพท์นะกับบ่ทันเนาะมันแล่นเข้ามาเลย นก ตุ่งกับต่อบนเดียวนี่เข้าสองตัวนะ ยิงเบิดสองตัว เนาะ นกกวัก นกตุ่งแล่นเขานี่เนาะ ตายกับที่มันยิง แล่นมานี่เขากลุ่มนั่น จักเศษหรือบ่ หามันก่อนพี่น้องเลย กันเห็นก็ถือว่าหมานเนาะ รอบแรงนี่ถือว่าสามตัวหมาน บินมาใส่เลย นกตุ่งกินนี่ เข้านี่เลยพี่น้อง โอ้ยเมื่อยหาพี่น้องเลย ตัวที่สองเนาะนก นกตุ่งเนาะ ยิงตัวที่สองตัวหนึ่งก็ได้แล้วตัวที่หนึ่งยิงตัวทำอิฐ ตัวที่สองก็ได้ตัวที่สอง อ้าว พูดละ ยิงอยู่พูดละ แล่นมาตามคันนานี่ บัวอยู่สิ อ้อเสียดายเด้ ใครยังได้เต้นกวักเนาะ ป่ากระตึบก็แท้นี่มันเป็นหนองเข้มหนอง โอ้ เสียดายเสียดาย เมื่อยค้นล่ะ ยอมแพ้แล้วเมื่อยหาละ เฮ้ย เมื่อยหาละ สินั่งเบิ่งใหม่พี่น้องเลย ได้ยินเสียงมันฮ้องอยู่ทาง สิปะสิต่อลงเบิ่งเปิดไมค์เบิ่งก่อน อ๋อสิได้เลย อ่ะติดตามเบิ่งพี่น้อง นกตุ่งเขายิงมากินนี่ นกตัวทำอิฐนี่ ตัวใหญ่ขนาด ถือว่าหมานอยู่ สูงมายิงกับใกล้ดอก สามสิบเมตร นั่งเบิ่งก่อน อ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้ว จะกลับบ้านละบัดนี้ อ่า ถือว่าหมานอยู่ ยิงนกตุ่งสองบาท ในตัวเดียวเนาะ แล้วก็ได้นกกวักตัวหนึ่ง อ่ะคลิปนี้ก็จะได้ปิดคลิปสั้นนี่แหละพี่น้อง ขอบใจที่ตามนะครับชม คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง